ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการ ตรวจบัตรก่อนตรงนู้นคือตอนนี้เนี่ยฝนตกแล้วก็คือฉ่ำมากทุกคน ก็คือชุ่มฉ่ำน่าจะชุ่มฉ่ำเหมือนสกอร์ในวันนี้นะคะ แล้วก็เจอสองสาวสาวเดียวสาวเดียว อุบอิบและเพื่อนของเขา เพื่อนชายของเขา แฟนของเขาโอเค ประกาศออกสื่อกันไปเลย ไม่เป็นไรถึงว่าฝนจะตก แต่ก็ไม่อาจมีอะไรที่จะมาหยุดยั้งเราได้ เพราะว่า บัตรนี้ได้มายากมากนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขอไปเคลียร์เรื่องตั๋วให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนเยอะมาก คนมากันเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยว6 โมงเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตของแจ็คสัน หวังแล้ว ก็ไปขอเข้าก่อนนะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ และต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ฝนตกหนักมากแล้วเราเข้ามาถึงประตูข้างในแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ gate นะ เพราะเราอยู่ gate 2ซึ่งต้องไปทางฝั่งนู้น ใช่ แต่เมื่อวานวันซ้อมเนี่ยเราไปฝั่งนู้น ในงานก็จะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่า ไม่ได้ทำแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก ก็เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า
From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. For Paisley and Bill Shankly, the fields of Anfield Road. We are the allez, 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 allez. Right this time I want you to sing to me.
ก็คือคนเยอะมากนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มี ตรงโซนนี้เป็นโซนของกิจกรรมของลิเวอร์พูลทั้งหมดเลย ซึ่งคิดว่านะ ถ้าเป็นของแมนยูน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งแต่หาแค่ไม่ เดี๋ยวแมนยูเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตอนที่ไปดูในสนาม เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มี เด็กผีแดงนะคะมาขอถ่ายรูปก็เลิ่กลั่กนิดนึงบอกว่าวันนี้ช่วยดูแลกิฟจังด้วยเพราะว่าวันนี้กิฟจังต้องไปนั่งฝั่งของเด็กแมนยูนะคะ ด้วยเสื้อตัวนี้ ก็คือตอนนี้นะคะก็ ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ เด็กหงส์เนี่ยเขาก็เริ่มทยอยเข้าไปข้างใน stadium กันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว6 โมงเย็นแจ็คสันหวังจะมาทำการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ แต่ซึ่งกิฟจังเนี่ยไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง move กลับไปฝั่งนู้นนะคะ เพื่อไปอยู่กับครอบครัวของเพื่อนบ้านของเรานั่นเองไป เราไปดูฝั่งแมนยูกันมากดีกว่าว่าเป็นยังไง ลิเวอร์พูลแบบ อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะสำหรับฝั่งลิเวอร์พูล แล้วก็ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่ โซนของแมนยูแล้วค่ะ ก็จะ เสียวสันหลังนิดนึงนะคะ กับ บ้านของเพื่อนรักของเรา ตอนแมนยูมันหวงเหวงนิดนึงนะเขาอาจจะเข้าไปรอในสนามก่อนไงคิดในแง่ดี อาจจะอยากไปดูแจ็คสันหวัง อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ก็อะไรแบบนี้ สวัสดีค่ะ อ้าวลิเวอร์พูลเหรอคะ มาผิดฝั่งไหมคะเนี่ย ค่ะ ผิดฝั่งเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้ต้องสงบเสงี่ยมนิดนึง ก็คือ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อย เพราะว่านี้เปิดเพลง Glory Glory แล้วนะคะ ทำไมมาดูเหงาๆจังเลยคะที่เนี่ย มาผิดที่หรือเปล่าคะเนี่ย ล้อเล่นจ้า แล้วบอกว่าเด็กแมนยูเมื่อกี้น่ารักมากนะ แบบมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยล่ะค่ะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะ ก็ได้ข้อมือแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นของแจ็คสันก่อน เราไปดูแจ็คสันกัน เฮ้ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นโชว์ของแจ็คสันอยู่และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ข้างหลังคือด้อมเพียบทุกคน
สู่นอกสนามครับ
For emergency exits, please use the gates in each.
เธอสุ่มได้แค่นี้ แฟนฉัน ออกไป ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังในวันนี้นะคะ เราคาดหวังว่าเมื่อเราอยู่ฝั่งแมนยู เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะบุกหนักๆเลยนะคะ เพื่อที่ลิเวอร์พูลจะได้มาอยู่แถวนี้เยอะๆนะคะ แกพี่ๆเขาเข้ามาแล้วเว้ย และนั่น เขาเข้ามาแล้วด้วยชุดทีมเยือน ฉันอยากจะซูมให้พิกเซลแตกไปเลย ตอนนี้ก็กำลังประกาศชื่อนักเตะ line up อยู่นะคะ
The player number 45, Jadon Sancho. And
ต้องบอกว่าตอนนี้แมนยูบุกหนักมากเลยนะคะ บุกเหมือนจะไปได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะคะตอนนี้ หรือว่าเขาจะเอาแชมป์ pre-season คะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะจบเวลาครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Manchester united ฮะ นำไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ
วู้ซาร่ามาแล้ว ครึ่งหลังเจอแน่นอน ไป ตรงแล้ว ถามน่าจะชุ่มฉ่ำเหมือนสกอร์ในวันนี้นะคะถามน่าจะชุ่มฉ่ำเหมือนสกอร์ในวันนี้นะคะ แพ้ไปนะคะ 4-0 เบาๆค่ะ เอ๊ะ หรือว่า แมนยูต้องจ้างครูให้มา อยู่ฝั่งแมนยูหรือเปล่า แรงหมดเลยนะคะ
ชอบเตะฟุตบอลด้วยนะเป็นกีฬาที่รักครับและในวันนี้ได้มีโอกาสถ่ายทอดผลงานที่ตัวเองรักทั้งสองอย่างครับคือทั้งงานศิลปะและกีฬาฟุตบอล ในขณะนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับลุกขึ้นมอบรางวัลครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญครับ
ยินดีด้วยนะคะกับแชมป์ The Match แล้วก็ว่าที่แชมป์ Pre-Season ไม่ธรรมดานะคะ มาครั้งนี้เนี่ยเทนฮากจัดเต็มเลยก็ดีด้วยค่ะ สกอร์แบบไหลๆไปเลยนะคะ เหมือนฝนวันนี้เลยค่ะ 4-0 ก็ไม่ต้องเสริมใครแล้วนะคะ กลัวแล้วค่ะ พอนะคะ และถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้เป็นวันที่ยาวนานเหลือเกินค่ะกิฟจังไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ